อารมณ์มา
รีบเหี้ย
สามสอง
ก็เปลี่ยนให้อูยอมเปลี่ยนให้
ก็อูแน่นอนอยู่
รู้ไม่รู้ตอนนี้ด่วน
สั่ง20 บาท
จะให้ ขนมของพ่อ
ไม่กินเยอะกินเยอะ
ขนมพ่อใหญ่
เสียงเธอที่อ่อนหวาน ความทรงจำนั้น ให้มา เธอไปตามอารมณ์พัด
แตกแล้วแตกแล้ว
ฉันไม่ตั้งใจให้เราได้สบตา
กลัวอะไรเข็มจะลายอยู่ข้างบน
เธอยิ้ม
ไปแล้ว
อย่างที่เราคุ้นเคยฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้าง
ช่วยบุญไม่ใช่เหรอวะ
ให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
ดิสท็อกมีแต่ดิส
ลบไม่มองสายตา รู้ฉันยังอ่อนไหว หากเธอล้ำใจและกลับไปเป็น ยิ่งคิดยิ่งเพ้อไปตามอารมณ์พัดพา และเธอคงไม่ตั้งใจที่เราได้สบตา แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าทีอย่างที่เราคุ้นเคยฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป ความจริง มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริง ความจริง ที่เธอทิ้งเราไปอย่าลืมความจริง มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
ลองก่อนนะค่อย
ที่ไว้ว่า
พี่วิ่งออกเซฟอยู่
ฮะแตกสองแล้วแตกสอง
ไอ้เหี้ยไม่แตกยอด บนเขา
ไอ้เล่อะดีเล่เอาให้หมดที่3 ตัว
ไม่มีใคร
ไม่หัวร้อนไอ้เหี้ย
เอาก่อนไม่ก่อนทำอะไรพี่ก่อนถามหน่อยก็บอกว่า
ลุยแต่ เกินแล้วมันนียิงด้วย
เห็นได้ละ
ลัคกี้หนึ่ง
วิ่งไปหลังเขาเราวิ่งไปหลังเขา
3 นัดไอ้สัตว์เป็นไง
ไหนวะ
หน้ามัน
ยิงกันตั้งนาน
มีไก่เล่ไอ้เล่หรือใครหลังเขา ถ้า13หลังเขาล็อกกี้มาเลยเหรอ
หลังเขาล็อกกี้ครับพี่มันเคลียร์ของกันอยู่
โหแล้วเราดันไป
โหแตกเลยว่ะ แต่เขาสูงอ่ะ13อ่ะ
น่าจะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปหนึ่งแล้วมันวิ่งไปเขาสูงแล้วตำแมน
ของหายหมด
เฮ้ยของเพื่อน เฮ้ยมึงเก็บของเพื่อนทำไมอ่ะ
คุยไปใครเก็บของเพื่อน
บอกว่ามีของมาก่อนไอ้พี่
ของอยู่หลังเขาอ่ะโดนตำแมนถึงมือตาย
โอ้โหจอร์จฮาวดี้
ไอ้พี่โจ้หมดเหรอพี่วัน
เจออีกทีเพี้ยงเลยเฮ้ย
แล้ววันอาทิตย์พี่ไม่เติมเหรอ ไอ้เปิดตำราแฮร์รี่
ภาพใด ยิ่งดูยิ่งซ้ำเติมยิ่งตอบยิ่งย้ำว่าฉัน
โอ้ยเละแม่ง ก็คุ้มเลยเหี้ยแม่งยิงไปยิงแม่งจนรู้ก็สุดเหลือแต่บัตรอ่ะแล้วลงมาแปลข้างเลย
อยากจะทำให้เรื่อง
ตรงไหนพี่ พี่อยู่ไหน
นี่ไงเจอแล้วพวกมึงอยู่เซิร์ฟนี้กันนี่เอง
1 3 2อะไรวะ
รู้จะทำยังไงเธอคงไม่ย้อน
โดนอยู่พี่ ผมแตกเนี่ย
มันคงจะดีเธอในวันนี้ ยังมีเธอข้างกาย ดีกว่ารู้
ใครอย่างวะเราเขาอะ
มันเอาเวกูไปไอ้เคน
ร้านนี้เป็นที่ประจำของเธอ